เห็นไหม ตรงนี้ เอิญทันไหมลูก อ่ะ เดี๋ยวเอิญดูกับอาจารย์นะ แล้วก็ทุกคนดูไปพร้อมๆกัน ในระหว่างนี้อย่าเพิ่งคุย ดูไปพร้อมๆกัน แล้วก็เวลานั้นถ้าเครื่องหนูพากันโหลดได้แล้วก็พากันติดตั้งนะ มันคุยอะไรกันเนี่ย นี่ นี่ค่ะ แล้วคลิก เอิญคลิกเข้าไปตรงนี้นะ แล้วเอิญจะ มัน มันก็จะประมาณหนึ่ง โหลดประมาณหนึ่ง สักพักหนึ่งแล้วมันจะดีดมาหน้าอย่างเงี้ยค่ะลูก อ่า จะขึ้นหน้าต่างแบบเนี้ย เอิญกด next เลยนะ เอิญดูนะ เอิญกด กด next ไป จากนั้นมันจะถามว่าในส่วนของการติดตั้งโปรแกรมเนี่ย มันเหมือนในเรื่องของโหมด Nectory หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ อ่า เอิญกด next ไปเลยค่ะ นะคะ หรือจะซ่อมแซมก็ได้นะคะ Repair ก็ได้นะคะ เอาเลือกสองเมนูนี้เท่านั้นนะคะ อ่า อ่า กด next ไปค่ะลูก ทีนี้มันก็จะถามในเรื่องของ อ่า การติดตั้งนะคะ เหมือนที่อาจารย์บอก น้องเอิญจำ PowerPoint ที่อาจารย์สอนได้ไหม ตอนนี้ก็คือเครื่องอาจารย์มันติดตั้งไปแล้ว เดี๋ยวเปิดให้ดูตัวอย่าง มันก็จะเหมือนซ้ำซ้อนกัน เดี๋ยวดูนะ อืม อ่า อ่าดู อ่ะกด next ไปแบบนี้นะเอิญ จากนั้นจะเจอหน้าต่างแบบนี้ก็กด อ่า ถ้ามันถามในส่วนของเหมือน เหมือนหน้าเมื่อสักครู่เนี่ย หนูกดไปได้เลย แล้วก็มาถึงหน้านี้นะคะ ไอตัวจุดสีดำมันจะอยู่ข้างล่างให้หนูมาคลิกตัวข้างบนนะ แล้วก็กด next ไปเลยนะคะ จากนั้นมาถึงหน้าต่างนี้นะคะ ก็คือเลือก เลือกในส่วนของการติดตั้ง ถ้ามันขึ้นคำว่า อ่า ไดซีอยู่แล้วนะคะ หนูก็กดไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปเลือกแยก ถ้า ถ้า partition หนูไม่เต็มนะคะ ของอาจารย์เต็มอาจารย์แยกนะคะ กด next ไปเลย จากนั้นมาถึงหน้าต่างนี้นะคะ ก็กดโอเคค่ะ ติ๊กเลือกตรงนี้ก่อนนะ คลิกนะ คลิกเลือกตรงนี้ก่อนแล้วก็กดโอเคค่ะ รอเขาติดตั้งนะคะ อ่า นี่ ก็เลือกตัวส่วนของการติดตั้ง มาเลือกตัว Enable for เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็กด next ค่ะ อันนี้น่าจะอยู่นะลูก หรือท่านออกหน่วยหรือเปล่า อ่า ถึงหน้านี้ ถึงหน้านี้แล้วก็กด next นะลูกนะ อ่า ถ้าเปิดได้แล้ว ก็สามารถที่จะกด Open ได้เลยลูก นะคะ เปิด Open นะคะ ได้ไหม ได้ไหม เอิญถึงตรงไหนแล้วลูกตอนนี้ ถึงตรงไหนคะ ได้ไหมลูก ได้ไหมเอิญ ฮัลโหล ได้ยินไหมลูก ตอนนี้หนูถึงไหนแล้ว อ๋อ รอเป็นแถบสีเขียวอยู่ใช่ไหม ทีนี้ถ้ามันเสร็จแล้วน้องเอิญ อ่า น้องเอิญมันจะเป็นในส่วนของ หน้านี้นะ ถ้าไปติดตั้งเสร็จปุ๊บ สิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องไป Copy Code หรือ Toggle Key มาใส่ ทีนี้วิธีการทำก็คือหนูเข้าไปที่ This พี ซี ลูก น้องเอิญดูหน้าจอนะ ไปที่ This พี ซี มันจะมีตรงที่คำว่า Drive C ของน้องเอิญอยู่ Drive C ใช่ไหม มันจะไปอยู่ใน Program Files มันจะไปอยู่เป็นไฟล์ Program Files ให้ นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไป มันจะมีตัวแถบนะคะ เอิญทันไหม อ่า ลองคลิกเข้าไปดู อ่า Drive C อ่า แล้วก็คำว่า Program Files ดับเบิลคลิกเข้าไปลูก ทีนี้มันจะมีไฟล์สีเหลืองๆที่เป็นตัวภาษาอังกฤษ ไอ บี เอ็ม ตัวใหญ่ๆลูกเห็นไหม อ่า ดับเบิลคลิกเข้าไป เจอไหม เจอไหมลูก เจอหน้าต่างแบบนี้ใช่ไหม เจอไหม เอาใหม่ อ่า เอาใหม่นะ อ่า ย้อนกลับมาใหม่นะ น้อง เมื่อกี้หนูแตกไฟล์ แตกไฟล์ที่ดาวน์โหลดใช่ไหม มันมีตัวเมนูนี้ไหม ไอ บี เอ็ม เอส พี เอส เอส เนี่ย ลูกเห็นไหม อ่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปก่อน เจอหน้าต่างนี้ไหม หน้าต่างเดิมที่เราติดตั้งเห็นไหมคะ อ่า ดับเบิลคลิกเข้าไปเมนูด้านบนค่ะ เราไปเอา Toggle Key มาก่อน ดับเบิลคลิก อ่า ทีนี้หนูคลิก Copy ตัวนี้ไปเลย ใช้วิธีการคลิกขวา แล้วก็ Copy ได้เลยลูก อ่า คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง คลิกขวา นะคะ แล้วก็ Copy อ่า ได้ไหม เจอไหม อ่า จากนั้นไปที่ This พี ซี อ่า This พี ซี